รถอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยตรงโค้งเนี่ยแดงๆเนี่ยโอ้โหคันแดงเถื่อน
เดลี่แพ็กกดไม่ได้เหรอ
ไหนวะ
กดไปแล้วกดไปแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วละมึงพังแน่นอน
ผมกดไปยังไม่ได้ของเลยพี่
มึงกดปืนให้เขาเดลี่แพ็กมึงอะ
อยู่คนละที่
ตายรถตาย
มีตัวมีตัว
คนขับรถตาย
โอเคโอเค
ตายสอง
ฉอง
พี่
มันเปิดประตูค้างไว้ไหม
ไม่ค้างไม่ค้าง
เอ้า เมื่อกี้มันเปิดประตูละ
อ้าวมันจะลงพอดี
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนเดี๋ยวใครเอง
รถอะไรวะ
รถแดง
แกะ
ออกไป รถเปล่า
รถแดงเมื่อวานนี้แน่เลย
ขึ้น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 ก้อนขึ้นก้อนขึ้นก้อนเอียงจังบากันขึ้นก้อนขึ้นก้อน ขึ้นก้อนขึ้นก้อนขึ้นก้อนเร็วๆขึ้น
รถไม่โคตรกลัวเลย
ขึ้นเทาะขึ้น
ขึ้นท้อ
ขึ้น
เสียงรถพี่ป่ะพี่ไอ้
ใช่ใช่
โอเคขวามาหน่อยพี่ตรงมาเลยตรงมาเลย
ไป
ยังไงต่อ
ซ้ายมาหน่อยพี่ซ้ายมาหน่อย ผมได้ยินเสียงรถพี่อยู่นะ ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
รถไม่มีเกาะก็หวานหอมดีครับไม่ได้ลั่นเลย AT4 กู ก็จะมันยิงทิ้งสักหน่อยแรก
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่ไอ้ทำไมไม่มีนี่วะพี่ไม่มีตี้อ่ะ
เอาพี่ไอไม่ได้อยู่ในตี้
อ๋อตกใจพี่ นี่พี่เห็นไหมเห็นไหม
ออกออยโดออกเอาเชิญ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 
นะ
เชิญเชิญไอ้เข้าตี้
ซ้ายขวา
ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
ที่บอก
ผมยืนอยู่ตรงหินนะพี่เห็นไหมตรงหินนะ เนี่ยเห็นผมไหมผมยืนอยู่ตรงหินพี่
ตาของคนแก่อะไรยัง
เอารถมาจอดในพุ่มเลยพี่